สามเหตุผลเด็ดที่ผีจะแต่งตั้งร็อดเจอร์แทนที่โซชา เหตุผลที่หนึ่ง เกมรุกเร้าใจแน่ แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนคงหัวเสียและอึดอัดไม่น้อยกับสไตล์การทำทีมของโซชาที่ไม่ดุดันมากพอ ทั้งๆที่ทีมมีกลุ่มผู้เล่นแนวรุกที่น่าจะโหดสุดในลีกเลยก็ว่าได้ เมื่อมองเห็นชื่อของนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโด เอดิสันคาวานี มาคาแรดฟอร์ด เมสันกรีนวูด อองโตนี่มาซิยาว รวมไปถึงจอมทัพคนเก่งอย่างบรูโน่แฟร์นันด์ ซึ่งปัญหาตรงนี้อาจถูกปลดล็อกโดยร็อดเจอร์ เพราะที่ผ่านมานั้นเขามีสไตล์การทำทีมที่ดูสนุกเร้าใจ ไล่ตั้งแต่ตอนคุมสวอนซีซิตี้มาจนถึงลิเวอร์พูลและเซลติก อย่าลืมนะครับ ในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ที่ลิเวอร์พูลตกม้าตาย ถูกแมนซิตี้แซงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้น เขานำทัพหงแดงที่มีหลุยส์โซเรสและเดนเนียลสเตอร์ริดจ์เป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์เข้าไปอันดับสอง และทำได้ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตู ลองจินตนาการดูกันแล้วกันมันจะโหดแค่ไหน หากเขามีนักเตะกลุ่มที่ว่าเอาไว้ในตอนต้นอยู่ในกำมือ เหตุผลที่สอง ดีกรีไม่เบา หลายคนอาจจะด้อยค่าร็อดเจอร์ในเรื่องของการแผ่วปลาย หรือเป็นกุนซือที่ชอบฟอร์มหลุดในช่วงโค้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นตอนคุมลิเวอร์พูลที่วืดแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือสองซีซั่นล่าสุดกับเลสเตอร์ ที่เจ้าตัวพาทีมหลุดจากโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกน่าเสียดาย แต่อย่าลืมว่าร็อดเจอร์ประสบความสำเร็จอย่างมากตอนคุมเซลติก ช่วงระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า เพราะในช่วงเกือบๆสามปีตรงนั้น เขาพาม้าลายเขียวขาว คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีก สองสมัย สกอตติชคัพ สองสมัย สกอตติชลีกคัพ สามสมัย รวมๆแล้วร็อดเจอร์ได้แชมป์ถึงเจ็ดรายการในถิ่นเซลติกพาร์ค แม้จะเป็นการคุมทีมในลีกไม่ยากอย่างสกอตแลนด์ แต่ความสำเร็จระดับนี้ถือว่าไม่ธรรมดา แถมฤดูกาลที่แล้วคว้าแชมป์เอฟเอคัพกับเลสเตอร์ด้วย เหตุผลที่สาม กล้าได้กล้าเสีย อย่างที่บอกไปในข้อที่แล้ว แม้ร็อดเจอร์จะถูกมองว่าเป็นกุนซือจอมแผ่วปลาย แต่ในเรื่องกล้าได้กล้าเสียต้องยกให้เขา เพราะการพาทีมอย่างเลสเตอร์ขึ้นมาอยู่กลุ่มบนของตาราง และต่อกรกับยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี แมนยูไนเต็ด อาร์เซนอล และสเปอร์ได้อย่างสูสี ตลอดช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา ถือเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าร็อดเจอร์เป็นกุนซือที่พร้อมบวก ไม่มีคำว่ากลัวอยู่ในหัวแน่นอน ซึ่งจุดนี้ถือเป็นคาแรคเตอร์ที่ดีสำหรับการเป็นกุนซือ โจนาธาน มอร์แกน ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงยอมรับ ยังมีข้อผิดพลาด หลังพ่ายกับแมนซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อสี่ ในเกมลีกนัดล่าสุด โดยมองว่าทีมจำเป็นจะต้องทำให้ดีมากกว่านี้ จิ้งจอกสาวขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วแค่นาทีแรกเท่านั้น แต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของทัพเรือใบสาวไม่อยู่ จบเกมพ่ายไป หนึ่งประตูต่อสี่ และยังคงไม่ชนะใครในเกมลีกหลังผ่านไป หก นัด พวกเราผิดหวังกับผลการแข่งขัน หลังจากออกสตาร์ทเกมได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเราพยายามหาวิธี pressing พวกเขาตั้งแต่ต้นเกม และมันก็ได้ผลดี แต่เราก็ไม่สามารถรักษาการเล่นแบบนั้นเอาไว้ได้ตลอด ผมคิดว่า สามจากสี่ ประตูที่พวกเราเสียไป มาจากความผิดพลาดในส่วนของเรา ซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำให้ดีขึ้นมากกว่านี้ เราต้องทำงานหนักให้มากขึ้นกว่านี้ในสนามซ้อม เราต้องเดินหน้าต่อไป โชคร้ายที่เกมนี้เรายังทำไม่ได้แบบนั้น นาตาชาฟินมีโอกาสที่ดี แต่ต้องจบสกอร์ให้เร็วกว่านี้ นั่นคือความแตกต่าง จริงๆคู่แข่งไม่พลาดกับโอกาสที่มี ในขณะที่เรายังไม่เฉียบคมมากพอ เรามีช่วงเวลาที่ดีในครึ่งหลัง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดี และมองหาจังหวะตามตีเสมอ แต่เราทำไม่ได้ จากนั้นเราก็มาพลาดจากจังหวะบอลยาว และคู่แข่งก็มาจัดการเข้าไป เป็นอีกครั้งจากมุมมองของเรา เราพลาดในเรื่องของการยืนตำแหน่ง ในครึ่งหลังเรารู้ว่าเราสามารถเล่นงานพวกเขาได้ แต่อย่างที่เห็นเราทำได้แค่เล็กน้อย แต่เราไม่สามารถทำประตูได้อย่างที่ต้องการ มอร์แกนกล่าวทิ้งท้าย โรนัลโดนำโด่ง เปิดแข้งรับค่าเหนื่อยสูงสุดของทีมบิ๊กซิก อันดับ หก สเปอร์ แฮร์รี่เคน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แฮร์รี่เคนเป็นสัญลักษณ์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แข้งอังกฤษสร้างชื่อที่นี่ในการเป็นหนึ่งในกองหน้าดีที่สุด เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เขายิงได้ ยี่สิบสาม ประตูและ สิบสี่ แอสซิสต์จาก สามสิบห้า นัดในพรีเมียร์ลีก คว้ารางวัลรองเท้าทองคำ รวมถึงรางวัล เพลย์เมเกอร์อวอร์ด สำหรับการทำประตูและแอสซิสต์ตามลำดับ แฮร์รี่เคนเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของสเปอร์ เขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุด ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด รายนี้ ต่อสัญญาอีก หก ปีในปี สองพันสิบแปด และมีรายได้ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีรายงานว่าเคนต้องการออกจากสโมสรเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ถูกบังคับให้อยู่ต่อ เขาออกสตาร์ทได้ไม่ดีในฤดูกาลนี้ โดยทำประตูได้เพียงลูกเดียวจาก สิบ นัดในพรีเมียร์ลีก อันดับ ห้า ลิเวอร์พูล เฟอร์กิล ฟานไดค์ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ การดึงตัวเฟอร์กิล ฟานไดค์ปากกำลังชาวดัตช์เป็นหนึ่งในการตัดสินใจย้ายทีมที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมา อดีตแข้งเซาท์แฮมป์ตันเปลี่ยนลิเวอร์พูลให้เป็นหนึ่งในทีมที่มีเกมรับที่น่าแข็งแกร่งที่สุดในยุโรปทันที ฟานไดค์เป็นฟันเฟืองที่สำคัญในทีมของเจอร์เกนคล็อปพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปและพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ตามลำดับ เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และจะอยู่กับสโมสรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมรับค่าจ้าง สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สี่ อาร์เซนอล ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โอบาเมยองพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอาร์เซนอลตัดสินใจถูกในการเซ็นสัญญากับเขาใน สอง ฤดูกาลแรกของเขาที่สโมสร เขาจบพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ในฐานะดาวซัลโวร่วมในลีกด้วยจำนวน ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบหก นัด ดาวเตะทีมชาติกาบองซัดไป ยี่สิบสอง ประตูในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เช่นกัน แม้ผลงานในช่วงหลังของเขาจะไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาเคยเป็น หลังโอบาเมยองต่อสัญญาใหม่ในปี สองพันยี่สิบ ทำให้เขาได้รับเงิน สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม และเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเขาจะรับสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรหรือไม่ อันดับ สาม เชลซี โรเมลู ลูกากู สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เชลซีเซ็นสัญญากับอดีตผู้เล่นของเขา ลูกากูย้ายมาจากอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้โทมัส ทูเคิลจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ยังขาดกองหน้าที่ดี เนื่องจากติโมแวร์เนอร์ดูจะยังไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ พวกเขาเซ็นสัญญากับลูกากูด้วยสถิติสโมสร หนึ่งร้อยสามจุดห้า ล้านปอนด์ ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของอินเตอร์มิลาน สามารถคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้หลังผ่านไป สิบเอ็ด ปี ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เขายิงไป สามสิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการเล่น สี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการให้กับอินเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เชลซียังทำให้ลูกากูเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุด เขามีสัญญา ห้า ปีกับ เดอะบลู พร้อมรับค่าจ้าง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สอง เควิน เดอบรอยน์ จากแมนซิตี้ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่น่าจะเป็นมิดฟิลด์ดีที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปในช่วง ห้า ฤดูกาลหลังหรืออะไรประมาณนั้น แข้งทีมชาติเบลเยียมเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีเทคนิคสูงมากที่สุดที่เราได้เห็นในช่วงที่ผ่านมา เพราะเขาสามารถเลือกให้บอลพวกเขาจากระยะไกลด้วยบอลที่สมบูรณ์แบบ เขายังเป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยม มีการยิงประตูที่น่าทึ่ง และมีประสิทธิภาพอย่างมากจากลูกตั้งเตะ เดอบรอยน์ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ สอง ปีติดต่อกัน ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้สัญญาใหม่ในเดือนมิถุนายนเมื่อต้นปี ดาวเตะวัย สามสิบ รายนี้มีรายได้ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ จนถึงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบห้า อันดับ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเตียโน โรนัลโด สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม้จะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากในสนาม แต่แมนยูก็ยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ปีศาจแดงมีแฟนบอลอยู่ทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีคนติดตามมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พวกเขายังมีบิลค่าจ้างที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ปีศาจแดงขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้เงินค่าจ้างอย่างหนัก พวกเขาต้อนรับอดีตผู้เล่น และหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของพวกเขาอย่างโรนัลโด ให้กลับมาที่สโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แมนยูเซ็นสัญญากับเขาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ สัญญา สอง ปี โรนัลโดได้รับค่าจ้างเกือบครึ่งล้านต่อสัปดาห์ กับรายได้ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ จาก สิบสาม เกมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โรนัลโดซัดไปแล้ว เก้า ประตู